ข้อนี้นะคะเป็นข้อเกี่ยวกับ ปริมาตรแล้วก็มีเศษส่วนปะปนเข้ามาด้วย ซึ่งเขาก็ชอบแหละ เอาพูดตามตรงแล้วอะ มาดูนะคะ เริ่มเลย บ่อน้ำกว้าง 5 เมตร ยาว 9 เมตร ลึก 4 เมตร มีน้ำอยู่ภายในบ่อเศษ2ส่วน3ของบ่อ จะต้องใส่น้ำอีกกี่ลูกบาศก์เมตร น้ำจึงจะเต็มบ่อพอดี ซึ่งก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> ช่างมันเถอะนะคะ เราใส่สเปคนะคะ บ่อน้ำกว้าง 5 เมตรจ้ะ ยาว 9 เมตร แล้วก็ลึก 4 เมตรนะคะ ลึก 4 เมตรนะ นี่คือความลึกนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกน้ำเนี่ย พี่ปั้นให้สังเกตคำนี้ค่ะ เขาบอกว่าน้ำอยู่ภายในบ่อเนี่ย เศษ2ส่วน3ของบ่อ แสดงว่าในบ่อเนี่ยเราจะแบ่งเป็น 3 ส่วน 1 2 แล้วก็ 3 น้องเห็นไหมคะ ขีดแดงๆนะคะ พี่ปั้นแบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ความหมายตัวนี้คำว่ามีน้ำอยู่ภายในบ่อเศษ2ส่วน3ของบ่อค่ะ ก็คือ นะคะ ต้องใส่น้ำอีก1ส่วน3ของบ่อ ถูกปะถึงจะเต็ม นะคะ คืออย่างนี้นะ น้ำในบ่อเนี่ยค่ะ ตอนแรกอ่ะมันมีอยู่แค่เศษ2ส่วน3นี่ไง พี่ปั้นวัดให้ไฮไลท์นะคะ สีฟ้าๆนะ คือแทนปริมาณน้ำนะคะ แสดงว่าอีก1ส่วนตรงเนี้ย1ส่วนตรงเนี้ยค่ะ คือปริมาณของน้ำที่เราต้องใส่ พี่ปั้นก็เลยเขียนแทนว่าต้องใส่น้ำอีก1ส่วน3ของบ่อ โอเคนะ เราจะใช้ คำพูดนี้แหละค่ะ ต้องใส่น้ำ1ส่วน3 1ส่วน3ของบ่อ นะคะ ซึ่งไอ้คำว่าของบ่อมันก็คือปริมาตรของบ่อนั่นเองนะคะ พี่ปันก็แทนเลย1ส่วน3ค่ะ คูณด้วยปริมาตร นะคะ ของ บ่อน้ำแห่งนี้นะคะ โอเคนะ ก็ใช้สูตรธรรมดาค่ะ ปริมาตร รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงนะ น้องๆก็จะเป็น1ส่วน3ค่ะ คูณ5คูณ9แล้วก็คูณ4เขียนอย่างนี้ไปเลยนะคะ น้องก็คำนวณออกมาจ้า เอา 3 ตัด 9 นะคะ ก็ได้ 3 สรุปว่าต้องใส่น้ำอีกปริมาณ 60 ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง ที่พี่ปั้นให้ไฮไลท์สีฟ้าเนี่ยค่ะ คือเรามาตีความเป็นภาษาไทยแค่นั้นเอง น้ำเนี่ยมันมี2/3ของบ่อ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องใส่น้ำเพิ่มเนี่ย เราก็ต้องใส่เพิ่มไปอีก 1 ส่วนนั่นเอง ซึ่งสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษ1/3ของบ่อนะคะ และเราก็แทนค่าเลยค่ะ 1/3 คูณปริมาตรของบ่อ คำนวณออกมาได้ 60 นะคะ ลูกบาศก์เมตร